สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนค่ะ วันนี้จะมาบอกท่านผู้ชม <laughs> ว่าโบว์แฟมิลี่เจ็บเอว เจ็บเอวแล้วพี่น้องบ่เฮ็ดบ่สร้างหยังดอก คนขี้ขลาดเนาะ คนขี้ขลาดหาเรื่อง เจ็บแอวเจ็บออกไปสันติเนาะ วันนี้จะมาร้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟังแล้วค่ะบ่ได้ร้องบ่ได้ทดสอบเสียงเฮิงเนี่ย ว่างๆวันนี้ก็เลย <laughs> ทดสอบเหมือนเดิม จบบ่จบบ่ผ่านว่ากันคือเก่าพี่น้อง กินข้าวกินยาล่ะพี่น้อง <laughs> มาบาดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้า จำแลงเป็นพราหมณ์เฒ่ามาขอพระนางมัทรี ด้วยเมตตาสร้างทานบารมี จึงยกพระนางนี้ให้พราหมณ์ตามขอ ฟ้าดังลั่น สวรรค์สั่นสะท้าน ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไป เป็นนิทานศาสดาสอนไว้ สักกบัญชาดก เอาหันนี้สิกล่าวถึงตอนที่สองเฮา เป็นทรงบ่คือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามา เจ้าแนมเห็นฮักแท้บ่มีค่า เลยถูกปาถิ่มไว้ซ่างหัวมัน น้ำตารังรินไหลทั้งสองแก้ม เหลือใจแฮงถูกแย่งเอาเจ้าไป คือสิตายตอนนี้เจ็บหลายเฮ็ดใจบ่ได้เด้อ ข้อยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดก ที่สิยอมยกพระนางมัทรีให้พราหมณ์เฒ่า ต่อให้เป็นพระอินทร์จำแลงลงมาก็คือเก่า บ่มีไผมาพรากเจ้าจากอ้ายไปได้ดอก บ่อยากรอชาติหน้า ขอฮักเจ้าในชาตินี้ อยู่กันอีกพันปี เจ้าอย่าหนีจากกัน โอฮะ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 โอโอ โอฮะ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 โอ โอโอโอยบัดนี้ ใจฮักนางยังคงมั่น ใจฮักนางยังคงมั่น บ่มีวันสิเปลี่ยนแปลง ถึงที่ ถึงสิถูกเขาแย่ง เอาโตน้องบ่หวนคืน ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ภาพวันเก่าคือกอดสาว บัดนี้กอดขวดเหล้า ได้นอนไห้ใส่แต่หมอน ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อิ๊ว ร้องผิดร้องถูกบ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง ทักทาย ทักทายพี่น้อง เช้า สายสาย <laughs> สิเพลนะพี่น้องเอ้ย ได้หยังอยู่หยังกินน้อ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องป้องปาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโบแฟมิลี่ด้วยนะคะ หรือว่าหทัยทิพย์นะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่นชื่อโบนะคะ บ๊ายบาย